สวัสดีค่ะ พบกับพิมพ์นะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford ราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์พามาชม เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto นะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าแสนกับ สองพัน บาทค่ะ วันนี้นะคะเป็นรถส่งมอบลูกค้ากำลังจะมารับรถแล้วค่ะ วันนี้เลยจะมาอารีวิวนะคะ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้สวยๆนะคะ ให้ลูกค้าที่สนใจในในตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะว่าแต่งแบบไหนแต่งอะไรบ้างนะคะ โอเค เริ่มจากที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าอันนี้เราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าโลโก้ Ford นะคะ F O R D สวยๆ แบบนี้เลย มีให้เลือกหลากหลายสีด้วยค่ะ ท่านใดที่ชอบเป็นสีขาวสีดำสีแดงอะไรเงี้ย request ได้เลยว่าอยากแต่งสีอะไรนะคะ ต่อมาค่ะสกรูปฝากระโปรงด้านหน้า เป็นสกรูปแบบนี้เลยนะคะทำสีกับอาทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ โอเค ต่อไปนะคะคันนี้ค่ะก็ใส่เป็นชุดครอบไฟหน้ามาให้ด้วย นี่ค่ะ กันกระแทกนะคะ กันเป็นรอยด้วยนะคะ ชุดครอบไฟหน้าตัวนี้ ต่อมาเลยจุดเด่นอยู่ที่ซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ มีหมุดด้วยนะคะ เพิ่มความดุให้กับตัวรถนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้เนาะค่ะ ต่อไปค่ะเป็นยางนะคะ ตัวยางตัวนี้ค่ะ ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ขอบ สิบหก เนาะ ก็คือลายแม็กกับตัวยางอะค่ะ ลูกค้าอยากใส่แบบไหนแต่งแบบไหนสามารถ request แจ้งภายหลังได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นสติกเกอร์โคน สติกเกอร์โคนตัวนี้ค่ะ ลูกค้ามีให้เลือกหลากหลายแบบมากเลย ก็คือบางทีสั่งทำเป็นชื่อตัวเองก็ได้นะคะ สติกเกอร์โคนตัวนี้ก็แถมให้เนาะนะคะ แล้วก็ลองมาเป็นรองอ่าเขาเรียกว่าที่ครอบเบ้ามือจับ ตัวนี้เป็นเบ้ามือจับนะคะ กันรอยเวลาเราเปิดประตู ตรงนี้จะเป็นรอยได้ง่ายที่สุดเลย ก็ใส่ให้ด้วยนะคะ เบ้ารองมือจับ ติดคิ้วกันสาดให้ด้วย คิ้วกันสาดของเรานะคะ present นิดนึงเป็นกันสาดแท้ศูนย์นะคะ จะไม่มีทางเป็นสีม่วงเนาะ ใช้งานได้นานค่ะ แล้วก็จะทนทานแบบนี้เลย เพราะของเราเป็นคิ้วกันสาดแท้ศูนย์นะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะราวหลังคา สามารถเอาไว้เก็บของบนหลังคาได้เนาะ ไว้ผูกเชือกล็อกของได้เลยค่ะ ถัดมาด้านท้ายนิดนึงค่ะ ด้านท้ายนะคะ แถมให้ไปอีกชิ้นหนึ่งเป็น roll bar เหล็ก Outlander ค่ะ ตัวนี้นะคะ แข็งแรงทนทานเป็นชิ้นเหล็กเลยนะคะ ผูกผูกของใช้งานขนของได้นะคะ นั่งกระบะหลังก็ใช้งานได้ค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะ ที่ข้อไฟท้ายค่ะ อ่า ตัวนี้ที่ข้อไฟท้ายนะคะ กันแตกกันรอยเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็แถมให้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับโปรโมชั่นอันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจกระบะ เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto นะคะ ขอแนะนำพิเศษเลยนะคะ เหลือเพียง ห้า คันสุดท้ายนะคะ เหลือเพียง ห้า คันสุดท้ายพร้อมส่งมอบค่ะ แต่งสวยๆ แบบนี้พิมพ์แถมให้ฟรีทุกอย่างใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าแต่งได้ตามนี้เลยนะคะ มีล้อแม็กกับยางเลือกลายได้นะคะ สติกเกอร์โคนเลือกลายได้นะคะ ตัวกระจังหน้าฟอร์ดก็เลือกลายได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อพิมพ์ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หก สาม แปด แปด สี่ ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ